โอกาชิวะพัก คืนกลับมาให้ลูคัส หยอดเข้ามาโดนดักโดยลาวีแต่ว่าก็ยังเอาบอลกลับมาได้ครับซัปโปโรบาบะให้มาโคมาอิโยกหลบไปแล้วโดนทำฟาวไหมผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะได้เปรียบแล้วก็ยิงลูกนี้ซ้ำเข้าไปโดยสุภโชคโอ้โห 2-0 ครับสุภโชคสารชาติเบิ้ลคนเดียว2ประตู
โอ้โหแล้วก็เป็นประตูที่ 6 ในเจลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ โอ้สถานการณ์ตอนนี้ซัปโปโรได้เปรียบแล้วครับ นำห่างถึง2ประตูครับแล้วก็จากคนนี้ครับสุภโชคสารชาติ
โอ้โหยังหล่อเลยครับวันนี้เหมาคนเดียว2ประตู
ดูจังหวะที่ลาวิไปเสียกลางสนามครับแล้วดู โคมาอิครับลุยจังหวะนี้ผู้ตัดสินเหมือนจะให้ฟาวล์ครับให้เล่นต่อจังหวะนี้โอกาชิวะยิงจังหวะแรกก่อนนะครับแล้วก็ตามซ้ำดาบ2โดยสุภโชคสารชาตินะครับ นี่ครับโคมาอิเนี่ยโดนตัดฟาวล์ไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินนะให้เล่นต่อครับโอกาชิวะวิ่งขึ้นมา ยิงไปติดเซฟฮิกาชิกุจิครับแล้วก็สุภโชคก็ตามซ้ำตรงนั้นพอดีครับ นี่ครับยังไม่พ้นอันตรายครับสุภโชคเดี๋ยววิ่งเข้ามาหาบอลทันทีครับ
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาลติดตามชมการถ่ายทอดสดเจลีกได้ทาง YouTube Siamsport